สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ <coughs> เป็น อี พี สองเนาะ ก็จะต่อเป็น อี พี สอง อี พี หนึ่งยกเฮือนเนาะจ้ะ อัน อี พี สองเนาะเบิ่งว่า สร้างเพิ่นฮอดไสแล้ว อันเถียงนาหนูก็เข้าได้สองทางเดะ มีทางหนึ่งที่ อี พี หนึ่งจะบอกเราว่าอีกอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ทางพุ่นเข้าได้เป็นทางหลวง แต่อันนี้เป็นทางป่า เป็นพี่สาวของแม่เราก็เที่ยวทางนำเพิ่นได้ <coughs> นี่ก็สิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว เป็นช่วงบ่ายเนาะ เพราะว่าหนูสิลงไปเก็บบักพริก อ่า บักพริกที่ปลูกไว้ บ่มีบักพริกกินแล้วเดี๋ยวจะลงไป นี่เนาะก็โคก แต่เราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปนาเราเลย เพราะว่า <coughs> นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวพาไปป่าบักพริกบัดนี้จ้า ตอนนี้เราก็ลงมาฮอดหม้อง <coughs> เก็บบักพริกแล้วเนาะจ้ะ นี่ไง แดงจึ่งครึ่งเลยเดี๋ยว ย่างลงมานำไร่นา ร้อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ มันร้อน แต่ก็ครึ้มเดะจ้ะ บ่แดด บักพริกเรา แดงคับอยู่ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงก่อนค่อยเก็บเนาะ ขึ้นไปได้บ่เนี่ย นี่ บ่หลายต้นแต่มันหมากแดงหลาย เดี๋ยวเราจะเก็บ มีหลายอย่างเนาะ มีบักพริก อันนี้ก็จะเก็บพอกินเนาะจ้ะ คือสิเก็บหมดบ่ได้ดอกมันร้อน เดี๋ยวยามมื้อเช้าหนูจั่งสิมาเก็บเอา ยากนำช่างเฮ็ดเรือนเนาะ มื้อวานนี้ก็ ว่าจะมาก็ช่างเพิ่นอั่น มื้อดีเนาะจ้ะ ก็เลยได้ยกเรือนมื้อวานนี้ ยากบ่ได้มา ก็เลยแดงคัก มื้ออื่นเช้าก็น่าจะว่างอยู่ดอก กว่าช่างสิออกมา นะเก็บบักพริกอันนี้ แล้วมาเก็บต้นข้างล่างดีกว่ามันจั่ง ตก อ๋อมันมีหลายต้น เฮ็ดจั่งใดหนูสิเก็บได้ใบนี้หลายแท้ มีแต่สิได้เก็บไปไว้ตาก เก็บตากอย่างเดียวเลย ป๊าดร้อนเด้อจ้านี่ แดด แดดช่วงบ่าย <laughs> แทนที่สิยามมื้อแลงจั่งมาเก็บเดะ ว่าช่วงนี้ว่างเนาะ ออกมาเบิ่งช่าง ก็เลยลงมาเกี่ยปลา อืม อันนี้ใส่แต่ปุ๋ยอั่น ขี้หนูเดะเดี๋ยวนี้นี่จ้ะ ไม่ได้ฉีดอะไรเลย ปุ๋ยขี้หนูขี้งัวบ้านเรา แดงจนมันโลนน่ะเห็นบ่นี่ ป๊าด เก็บบ่ไหวดอกจ้านี่ หนูสิได้ขึ้นเมือก่อนมันร้อนบักคักนะ เก็บพอได้กินก่อน กว่าสิได้ลงมามื้อ อั่น บักพริกหมดกิน <laughs> ก็เลยได้ลงมาเก็บ อืม จ้า มึงขอเวลาเก็บก่อนเด้อจ้า มันแดดร้อนคัก จ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่สอง วันที่สองของการเฮ็ดเรือนเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเอาเหล็กมาฝากไว้กระต๊อบนาของพ่อใหญ่ข้างกันเนาะจ้ะ ก็เลยเอาออกมาเช็กเหล็กเบิ่ง เพราะว่ามันอยู่นาเนี่ย บริเวณ รอบรอบเนาะจ้ะ ก็จะมีเรือนคน นี่จ้า เพราะว่าออกมาอยู่นาเนาะจ้ะ อันนั้นก็จะเป็นในบ้าน หมู่บ้านเนาะจ้า ก็บ่ไกลกันเดะ นี่จ้ะ นี่ล่ะหมู่บ้านก็ นี่บริเวณนี้เขาเจ้าก็ออกมาอยู่กันหมดแล้วจ้านี่ นี่ นี่คืออยู่ใกล้ใกล้กันหนึ่งเด้อจ้านี่ เขาเจ้าก็ แถวนี้ก็นิยมออกมาอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะจ้า ช่วงโควิดนี่ล่ะ คนขยับขยายกันออกมาอยู่นาหลายคัก มันแบบ ธรรมชาติเงียบดีเนาะ คนบ่หลาย อันนี้ก็เป็นเหล็ก เหล็กที่หนูเอามาฝากเพิ่นไว้เนาะ เหล็กเฮ็ดโครง เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งความคืบหน้ามื้อที่สองของช่างเฮ็ดเรือน สิได้ออกมาอยู่ง่ายบ่เนาะจ้ะ ข้ามไปนี่ก็จะเป็นป่ามัน เอ้ย นี่ป่ามันข้ามไปก็จะเป็นเรือนเจ้าของเนาะ อันนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหนทางเที่ยวเนาะจ้ะ เบิ่งทางก็รองบเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ ไฟก็จะเดินมาทางนี้ล่ะจ้ะ มันเป็นทางหลวง ที่หนูจะเข้าก็คือทางนี้เนาะ ก็เลยต้องหันเรือน นี่หันเถียงนามาทางนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็ปลูกมันออก เอ้ย ลุงกู้มันก็จะเฮ็ดเป็นถนนเข้าไปเลยนะจ๊ะ ขอซื้อที่นำเพิ่นตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้เฮ็ดถนน แต่กี้หนูเที่ยวทางพู้นนะ เป็นที่ของพี่สาวแม่ แต่ว่ามันบ่แม่นที่ของเจ้าของ แบบเราก็บ่อยากไปแบบเที่ยวนำเพิ่นไปตลอดจั่งซี้เนาะ อันนี้มันเป็นทางหลวง อันนั้นมันเป็นทางส่วนบุคคล อันนี้มันเป็นทางหลวง หนูก็เลยต้องจะมาทางนี้แล้วก็ขอซื้อที่กับลุงเนาะจ้ะ ไปนาเจ้าของเพิ่นให้ เพิ่นให้อยู่ แต่เราก็ต้องรอเฮ็ดเรือนเฮ็ดอันนั้นแล้วเราก็จะมารื้อมาโละตรงนี้เนาะ มันเป็นโพนอะ เอารถมาเกตเฮ็ดเป็นทางเที่ยวเข้าไปเถียงนาเราเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยว่าช่างเฮ็ดฮอดไสแล้ว นี่ข้ามป่ามันบ่ไกล ไม่ถึงห้าร้อยเมตรเนาะจ้ะ ร้อยเมตร ร้อยกว่าเมตรเนาะ จากทางทางไอ้อิหยังก็ทางหลวง จากทางหลวงมันถึงนาเจ้าของก็ประมาณร้อยกว่าเมตร จะบ่ถึงอีกซ้ำละมั้ง เพราะว่ามันใกล้ๆหนึ่ง เพราะว่าช่วงฝน ก็เลยสั่งเหล็กแบบว่ากำมะไนแบบบ่ต้องทาสีนะ กันสนิมมาเลยเนาะจ้ะ ลางมื้อเฮ็ดอยู่ก็ฝนตกเดะ ถ้าเราเอามาทาเองมันก็จะกันมันสนิมขึ้น ตากฝนตากแดด ก็เลยเอาเหล็กแบบนี้เนาะ หมดงบหลายแล้วจ้ะ สิหาเงินไสมาสร้างจั่งสิแล้วบุนี่ แค่นี้ก็เมื่อย นี่ก็จะเป็นโรงรถนะจ๊ะ เผื่อไอ้มีรถพี่น้องมาหาประมาณนี้นะ ก็จะจอดนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้าน ช่างกำลังเริ่ม
ยังนั่นกันนิดเดียว
ดีเนาะ โอเควะโอเคแล้วมุน อารมณ์ใส่ดีก็ได้
อ่ะเสาต้นนี้พ่อก้นท่านในถมบ่
ในทั้งเทิงมันก็ได้หมุน มันก็ใกล้เคียงเลยมันก็พอดีเลยหมุนเนาะ น้อยเดียวบ่
โอ้ยแต่ซ้ำตีนมัน
ทำจีนมัน เอาเอาไปทางไหนก็ได้หมุนนี่ไปดิ
ห้างเพิงผู้ใดคือเอามาไว้นั่น
ฮะ
ห้างเพิง มีหอดห้างเพิง
ปลาอ้อยนี่ โอ้ปลาอย่างปลาบางนัดนี่
โอ้ตัวนี้บ้านเลี่ยมไหลเลย
เอาป้าบักนั่นนี่นะบ่
แม่น
บุ้ยมีห้างเพิงผู้ใดไปเห็นตามูลบ่หรือพ่อเทศ
มันไปทางอะไรนะวันนั้นจะหมุนแล้วก็ออกมา
กินได้บ่นี่
เฮ้ยมันหั่งมันบ่ทันหั่งนี่แต่หัวน้ำบ่มีมันกินหัวน้ำหมด
กินแน่นั่นนะลูกมันนั่น
หั่งมันดีๆอยู่ตากินเครื่องนึง
ตุกจะกินลูกมันล่ะตุกมากินลูกมัน
มันยังสิกินบ่ได้โอ้ย
อุ้ยเฮีย
เป็นไงล่ะหมุนนี่
ต้น
อืม
มันดัน
นี้แล้วออกครับ
ดันเสียกบ่
มันดันเสียกบัดนี้สิได้เอาเขาในพุ่นบักโกงจงเลยพุ่นเดียว
เอ้
มีห้างเม่มกินน้ำ
คันบ่เอาตัวนี้ออกมา เพราะว่ามันสองต้นมันได้กันนี่ลุง
เอาต้นเข้าไป
อืม
มันเป็นโค้งช่วงมันเป็น
เอาต้นนั้นแล้วเขาใน
ต้นเข้าไปก็พอแล้ว เออเรากินเข้าไปก็โอเคท่าน มันกินหมูตัวนี้
ต้องจะเอาต้นนี้ออกกินเขามา
เราไปล้างบ้าน
เดี๋ยวไปตรงมันนี้ครับ
ปลูกต้นไม้แล้วจ้ะ
สมุนไพรผสมอยู่ตั้งหลายอย่างแม่นบอก
ตอนนี้ก็ขึ้นเสา
อีแม่อยากให้ตากินของดี
ขึ้นเสาสามเมตร
อันดีกันแม่นอยูดออก แต่มันสิแพงโพด แน่ ห่อหนึ่งตั้งหกร้อยเจ็ดร้อยเงินเดือนตากะสิบ่พอ ๆฟังก่อนแน่ บ่เอาบ่เอาแพงโพด ฟังกันแน่ว่าน่ะ ฟังหยังอ่ะ เนี่ยกาแฟสมุนไพรเกาหลีเนี่ยราคาห่อละร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งเท่าใดนะ
เพิ่นเปิดวิทยุก็จะได้ปิดก่อนเนาะเพราะมีเพลง
ร้อยสามสิบห้าบาท แม่นแหละครับ กาแฟสมุนไพรเกาหลีผลิตจากกาแฟพันธุ์โรบัสต้าที่เพียมสกัดจากถั่วเหลือง
ตลอดน้ำมันเย็น
แม่ก็มานั่งเบิ่งสร้างอยู่ใต้ต้นบักมี่ที่แม่ปลูกไว้เบิ่ง
นี่เอาล็อกเลย
ดูค่ะ
มาก็มานับกันหมด
ตะกี้เพิ่นก็อั่น พูดน้อยๆใหญ่ๆ เมื่อวานนี้เขาเจ้ามายกเสาเรือนเนาะเขาเจ้าฟันออกสามหน่วย
น้อยเดียวนี่
นี่ลูกนี้ เออนะตรงนั้นก็มี
เดี๋ยวขันบ่อีหลีอีร้อนได้จับครับ